สวัสดีครับมาพบกับ TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo แล้วนะครับ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มเลยนะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ เจ็ด ปีหรือ หกพันสองร้อย ครับ หก ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ ห้องเครื่องเดิมสนิทนะครับน็อตไม่มีขยับใหม่กริบ เม็ดอาร์คมากออยู่ครบ ภายในสวยนะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่วิทยุเดิมติดโรงงานนะครับ ภายในก็สภาพใหม่กริบเลยครับ เป็นสีครีมนะครับ แผงประตูสวยๆฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะคนนั่งแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานครับ ลูกค้ามาดูก็ ซื้อสดก็ขับกลับบ้านได้เลยฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ เคสติดเครดิตติดแบ็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ